Of the universe.
ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Genius Academy นะครับรายการที่ส่งเสริมให้คนไทยและก็เด็กเยาวชนไทยนั้น ให้ความสำคัญกับเรื่องของอัจฉริยภาพ เพราะอัจฉริยภาพนั้นสามารถที่จะปลุกหรือว่าสร้างขึ้นมาได้ ถ้าเราใส่ใจ
ช่วง Genius Idol สนับสนุนโดยปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการผู้นำอัจฉริยะ
สวัสดีค่ะ
Genius Academy นะครับซึ่งวันนี้เรื่องราวของรายการเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่สำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาไทยและการค้นหาเด็กอัจฉริยะที่จะนำไปสู่ความอัจฉริยะระดับโลกเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะวันนี้จะได้มุมมองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาในเมืองไทยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเด็กไทยค่ะจะได้มีแบ็คหลังนะคะในการที่จะนำไปสู่ความอัจฉริยะระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ได้อย่างไรนั้นและวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับเพราะว่าเราอยู่กับบุคคลที่เรียกว่าสำคัญที่สุดในวงการศึกษาไทยในปัจจุบันนั่นเองนะครับนั่นก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพณท่านชินวรบุญเกียรติครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับทางรายการด้วยนะครับและก็พูดคุยกับน้องๆที่ชมรายการของเราอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าท่านก็ยังเคยเป็นเด็กมาก่อนเหมือนกันนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเด็กอัจฉริยะด้วยนะคะแล้วก็สร้างสิ่งดีๆงามๆให้เกิดขึ้นในเมืองไทยนะคะในเรื่องของการศึกษา
ใช่ <laughs> ใช่ ใช่นะครับ ถูกต้องนะครับกว่าจะก้าวเดินมาถึงตำแหน่งในปัจจุบันนั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก่อนหน้านี้ทั้งประวัติและผลงานของท่านเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอยากจะทราบถึงเป็นยังไงบ้างครับท่านฮะ
ค่ะ
ครับ จริงๆพอพูดถึงว่าเป็นเด็กอัจฉริยะเนี่ยในความหมายของคนไทยหมายถึงว่าเด็กที่มีมันสมองที่
<laughs> ครับ
พิเศษคือ140ขึ้นไปอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
หรือว่าพูดถึงผมว่าเป็นเด็กอัจฉริยะมาก่อนเนี่ย
<laughs>
ก็อาจจะรู้สึกเขินไปหน่อยนะครับจริงๆแล้วคำนี้เนี่ยผมอยากจะใช้คำว่าอัจฉริยภาพมากกว่า
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าคนเรานี่อาจจะมีความเก่ง ด้วยกัน ในหลายทางนะครับบางคนอาจจะไม่เก่งทางด้านคณิตศาสตร์
ครับ
<coughs> แต่เขาอาจจะเก่งทางด้านศิลปะ
ครับ
บางคนไม่เก่งทางด้านศิลปะแต่เขาอาจจะเก่งทางด้านการร้องเพลงหรือเก่งทางด้านดนตรีคือทุกด้านเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นอัจฉริยะได้
อืม ครับ
ถ้าเราค้นพบนะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากจะกราบเรียนว่ารายการนี้จึงเป็นรายการที่ ให้โอกาสกับ นักเรียนนักศึกษานะครับที่จะได้ติดตามเพื่อค้นหาตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุด
ครับ
สำหรับผมเองก็อยากจะกราบเรียนว่า จริงๆก็ เป็นเด็กในชนบทธรรมดาคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเพียงแต่มีโอกาสในการที่จะได้เรียนรู้
ครับ
และมีโอกาสในการที่จะได้พัฒนาตัวเองมาตามลำดับนะฮะมันจึงเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าในโลกกว้างของสังคมไทยที่ให้โอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะการศึกษาของไทยนั้น
ครับ
เป็นการศึกษาที่เรียกว่าให้โอกาสกับทุกคนที่จะได้ยกระดับโอกาสของตัวเอง แต่ว่าการศึกษาในช่วงที่ผ่านมาเราก็ลืมนึกถึงเรื่องนี้ไป
ครับ
ว่าทุกคนนั้นมีความแตกต่างกันนะเป็นหลักโดยธรรมชาติ เราก็เลยจะเอาคนที่แตกต่างกันนั้นมาแข่งขันในสิ่งที่เหมือนกัน
อืมครับ
และหาคนที่เก่งที่สุด
ครับ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ในโลกของสังคมความเป็นจริงเราควรจะค้นหาอัจฉริยภาพในความเก่งของแต่ละคนที่แตกต่างกันและส่งเสริมความเก่งนั้นให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อตนเองเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบางคราวก็จากความเก่งของตนเองก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อโลกนะเช่นเอดิสันเช่นไอน์สไตน์เหล่านี้เป็นต้น
ครับ ครับ ครับ
นะสังคมไทยจึงควรที่จะหันกลับมาว่าเราจะค้นหาอัจฉริยภาพของเราในทางด้านใดที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ
ครับ
ผมเองในฐานะที่ สนใจในเรื่องนี้ว่าเราจะทำอย่างไรที่จะให้โอกาสกับทุกคนให้เขาได้สามารถที่จะแสดงออกอย่างเต็มที่ ในฐานะที่ผมเคยเป็นเด็กมาก่อนเหมือนที่พิธีกรว่าเนี่ยแต่ตามจริง
อืมใช่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะผมทุกคนต้องเป็นเด็กมาก่อนนะ
<laughs> ทุกคนครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็อาจจะไม่ได้ถูกสังคมหรือครอบครัวเนี่ยค้นหาตลอดถึงระบบการศึกษาของเราเนี่ยไม่ได้มีส่วนในการค้นหาของเราจะเป็นระบบแพ้คัดออก
ครับ อืมครับ
มันจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย วันนี้ผมคิดว่าจากระบบการศึกษาที่ผมเองมีส่วนในการที่เรียนด้วยตนเองมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ในการ เรียนตั้งแต่เล็กๆมาแล้วก็ในช่วงที่มาเป็นข้าราชการครูแล้วผมก็ต้องสอบวิชาชุดครู
ครับ
ในส่วนมาเรียนที่รามคำแหงผมก็ต้องมาเรียนด้วยตนเองนะ
ครับ
จนจบปริญญาตรีรัฐศาสตร์การปกครอง ทั้งหมดนี้คือการค้นหา
อืม
วิธีการเรียนรู้ว่าเราจะเรียนรู้ได้อย่างไรที่ดีที่สุดสำหรับเราอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
ผมจึงอยากจะกราบเรียนในช่วงต้นว่าจริงๆเรื่องประวัติไม่สำคัญนะแต่ที่สำคัญก็คือว่าเราจะได้สรุปบทเรียนจากพฤติกรรมของการเรียนรู้แต่ละคนอย่างไรจะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากกว่า
<laughs> ครับ ตอนนี้ตอนนั้นท่านมีวิธี